สวัสดีค่ะพี่น้องถึงข่าวแล้วปู่วีฟาดกลับพี่น้อง ฟาดกลับทำนองนี้ว่าทำนองจั่งใดให้บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ กลับไปเบิ่งไลฟ์สดให้ดีๆ เรียกได้ว่า ออกมาอธิบายในมุมของเจ้าของพี่น้อง เว้าง่ายๆว่าเพิ่นคิดว่า คอปเตอร์ ได้สิ้นสุดกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้ว แล้วก็บ่ได้มีสัญญาเกี่ยวข้องพันผูกกัน และย่าของคอปเตอร์ ก็ได้เอาหลานมาฝากฝังไว้นำเพิ่น เพิ่นก็เลยให้โอกาสเด็กน้อย เนี่ยคือสิ่งที่เพิ่นชี้แจง และ เพิ่น กะบ่ได้โทรหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพื่อที่จะสอบถามหรือบอกกล่าวหรือจั่งใดก็ช่าง มุมมองของข่อยก็คือว่า อาจจะเป็นเพราะว่า เพิ่นถือว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ ก็ได้ การบ่มีสัญญาบ่มีอิหยังผูกมัดกัน ถือว่าบ่ได้เป็นความรับผิดชอบของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นี่คือมุมมองและความคิดของเพิ่น ซึ่งเพิ่นอาจจะติดอยู่ในโลก3 ล้านปีที่แล้วก็แล้วแต่เพิ่น เนาะ เพราะว่าสมัยแต่ก่อนการบอกกล่าวมันอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่สมัยเดี๋ยวนี้โทรศัพท์กิ่งเดียว หรือแม้กระทั่งการพิมพ์เฟซพิมพ์ไลน์ไปบอกอิหยังก็ใส่แต่อันนี้ก็คือบ่ได้โทษบ่ได้หมายคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เด้อพี่น้อง แต่ สิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาเว้าออกมาต่อว่าบ่ได้หมายความว่าต่อว่าปู่วีโดยตรง แต่เขาต่อว่าเด็กที่เขาเคยปั้นอย่างน้องคอปเตอร์แบบเนี้ยเป็นหยังเวลาสิไปสิมาคือบ่ฮู้จักบอกบ่คิดพ้อยามแต่เขาซอย สมัยที่ยังบ่ทันมีอิหยังยังดำคือลืออยู่พี่น้อง นี่ก็คือคำที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นต้องการสื่อถึง เมื่อวันที่เขาไลฟ์สดได้มีการชี้แจง ข้อยผู้ใดนั่งฟังข้อยก็ฟังออกว่าเขาต้องการให้พัฒนาตัวเอง เขาต้องการให้ไปฮู้จุดบกพร่องของเจ้าของแล้วเอามาปรับปรุง การที่คุณสิไปขึ้นวงแบบชั่วคราว วงอื่นเป็นไปได้ หรือสิไปวงใดหรือสิอีหยังยังไง ก็สมควรสิมาบอกมาเคลียร์ถ้าสมมุติว่าเขาบ่ให้โตอยู่แล้ว หรือเขาไล่โตออกอีหลี เขาก็ควรสิมีการ อิหยังนะ คืนเงินเคลียร์เงินอิหยังกันเรียบร้อยทำไมวันนั้นที่หลังจากไลฟ์สดบอกสุคนแล้วเลี้ยวทำไมถึงบ่เคลียร์กันให้เรียบร้อย หันสิบ่อยู่นำเขาก็บอกไปว่าบ่ได้อยู่นำแล้วเด้อไหนๆก็ หลานมาเป็นภาระมาเป็นนั่นเป็นนี่แล้ว ก็ขออนุญาต ลงออกจากทางค่ายซะเถอะ แล้วก็เคลียร์นั่นเคลียร์นี่กันให้จบ ปิดแนวให้มันแล้ว แล้วจั่งไปวงอื่น บ่แม่นอยู่แบบคาราคาซัง ทั้งๆ ที่วงเก่าอย่างค่ายโตเกียวมิวสิคก็ยังถ้าจะให้แสดงผลงานโดยการออกซิงเกิลให้ แบบนี้มันบ่ไหวเด้พี่น้อง มันบ่ไหวเด้ หลายคนบอกว่า บิ๊ก เธอลืมคำเว้าของเธอเหรอ เขาบ่ได้ลืมคำเว้าของตัวเองหรอก เขาคิดมาดีแล้ว เขาก็ยังให้โอกาสอยู่เหมือนเดิม โดยที่ให้โอกาสถือว่าเป็นค่ายที่เปิดโล่งที่สุดแล้ว หลังจากมีการพักงานก็ยังยินยอมให้ไปขึ้นค่ายอื่น ยินยอมให้ไปร้องเพลงนำคนอื่น ยินยอมให้ไลฟ์สด ให้เฮ็ดเงิน ให้ทักทาย FC ปกติ แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต้องพลาด เว้าง่ายๆ ว่าพลาด พลาดหยัง พลาดที่ว่าบ่ได้เซ็นสัญญา เมื่อบ่ได้เซ็นสัญญา บ่มีสัญญา เว้าอีหลี คำว่าสัญญาใจมันบ่มี มันมีแต่สำหรับผลประโยชน์ สำหรับข้อยนะ ในมุมมองของข้อย ข้อยมองว่าเป็นผลประโยชน์ ทำไม สมมุติว่า อย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าทำนองว่าดูแล ถ้าสมมุติว่าน้องไปค่ายอื่น ไปวงอื่น แล้วบ่มีคนรับ ย่าสามารถกระเตงกลับมาอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิคได้ แต่เมื่อมีหม่องไป ก็อ้างในสิ่งที่เฮาเห็น ในสิ่งที่เรารับรู้นี่แหละพี่น้อง แต่ก็อย่างว่าแหละ ไปแล้วไปเลย ไปแล้วไปรับ ถือว่าสิ้นสุดแล้ว ข้อยบอกได้อย่างเดียวว่า ผู้ใหญ่บ้านเจ้าต้องทำใจ คนเขาสิไปก็คือปล่อยให้เขาไป เมื่อเขามาทวงค่าทวงเงิน ก็ฟ้าวเคลียร์ให้เขาให้เรียบร้อย เอาคืนเขาไป บ่ต้องไปปรารถนาดีอิหยังต่อเขาแล้ว ถือว่าเขาเป็นน้องเนก็ได้ เป็นน้องเนก็ได้ สิว่าเป็นน้องเน สิเป็นน้องเน คาดว่า FC หลายๆ คนคงจะฮู้ คงจะฮู้ เห็นแค่ปฏิกิริยาก็รู้แล้ว สำหรับข้อย การที่ว่าคนคนหนึ่งปั้นเฮามา จนว่าเฮามีเงินหลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน มีบ้านเป็นหลังอยู่ เขาทุ่มเทมาขนาดไหน การที่คุณสิไป ต่อให้วันนั้นคุณมีปัญหากับเขาก็ช่าง แต่ตอนที่คุณจะไป อย่าอ้างคำว่าเป็นเด็กน้อย ทักไปบอกคนที่คุณเรียกว่าพ่อ พ่อ ข้อยสิขอไปอยู่นำปู่เด้อ ข้อยรู้สึกว่าอยู่กับทางปู่ รู้สึกอุ่นใจกว่า หนึ่ง เขาเป็นญาติผู้ใหญ่ สอง เขาเป็นไอดอล สาม เขาเป็นวงที่ข้อยรู้สึกปรารถนา ที่ข้อยอยากสิไปอยู่ ที่ข้อยรู้สึกว่าเป็นแนวทางของข้อย นู่นนี่นั่นก็เว้าไป แล้วก็ไปเคลียร์เงินเคลียร์ทองกันไปให้เรียบร้อย บ่แม่นว่าปล่อยให้มันมาเป็นดราม่าแบบนี้เนาะ อย่างพวกบ้านฮักที่เข้าข้าง ก็บ่ได้ผิดบ่ได้บาปอิหยังดอก เงินของเจ้า การสนับสนุนของเจ้า เจ้ามีสิทธิ์ อ้าว เว้าอีหลี เจ้ามีสิทธิ์ สิไป สิบ่ไป สิหยังก็ซ่าง พวกเจ้านี่บ่ได้เป็นอิหยังกับทางค่าย ทางค่ายบ่ได้ปั้นพวกเจ้า เจ้าสิมีแสดงความคิดเห็น สิไปอิหยังแบบใดก็ซ่าง แต่ว่าการที่เจ้ายุแยเด็กให้เป็นเด็กที่บ่เห็นหัวของคนที่ปลุกปั้นมา มันเป็นเรื่องที่ถูกจริงๆ หรอ ลางคนเว้าถึงขั้นกฎหมอกฎหมาย เวลาผู้ใหญ่ใช้กฎหมายกับเด็กน้อย ใช้กฎหมายกับเด็กน้อย กับพูดว่าผู้ใหญ่รังแกเด็ก ถ้าเด็กน้อยมันบ่ฮู้จัก ก็ถือว่ามันเป็นเด็กที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ขาดประสบการณ์ รู้เท่าบ่ถึงการณ์บ่พี่น้อง จั่งซี้มันก็เฮ็ดให้ทางค่ายเสียเปรียบอยู่ตลอดเวลา งั้นสิ ก็อย่างว่าแหละ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดกันแล้วเนาะ ถือเป็นการเปิดประเด็นกันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกันเนาะ ก็อย่างว่าแหละ แล้วก็แล้วกันไป ถือว่าเป็นบทเรียนเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ การเปิดค่ายมันบ่แม่นเรื่องง่าย มันเป็นจั่งซี้แหละ สังคมรอบข้างนู่นนี่นั่น มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นจั่งซี้ ก็ต้องทำใจ แล้วก็บางครั้งก็ต้องปล่อยวางบ้าง แต่ต้องบอกว่าด้วยความที่เพิ่นเป็นพ่อ ด้วยความที่เพิ่นปลุกปั้นมากับมือกับมันสมองความคิดของเพิ่นนั่นล่ะ ปลุกปั้นมาจนว่ามาฮอดซุมื้อนี้แล้วเหมือนโดนหักหลัง มันก็ต้องมีบ้าง คนเฮาที่จะออกมาวีน บ่แม่นว่าเขาเป็นคนของประชาชนแล้วเขาจะวีนไม่ได้ อย่างพวกเฮาคงสิด่าพ่อล้อแม่จนว่าพู้นล่ะ เอา เว้าอีหลี อย่างพวกเฮานี่ โอ้ย ด่ากว่านี้ หลายคนบอกว่า เยอะ จั่งซั้นจั่งซี้ ถ้าเขาไม่เยอะ ถ้าเขาไม่ออกมาพูด พวกคุณจะรู้ในมุมมองของเขาไหม หรือเขาจะต้องอมขี้แข้วแล้วเป็นคนผิดอยู่ตลอดเวลา เรื่องนี้มันไม่โอเค มันบ่แฟร์สำหรับเขา เขามีสิทธิ์ที่จะออกมาพูดในมุมของเขา แล้วปู่วีก็มีสิทธิ์ออกมาเว้าในมุมของเจ้าของ อย่างตัวคอปเตอร์หรือแม่ย่าคอปเตอร์ก็มีสิทธิ์ออกมาเว้าในมุมของตัวเอง แต่การตัดสินมันขึ้นอยู่กับ FC ขึ้นอยู่กับมุมความคิดของทุกคน ว่าจะคิดเห็นในเรื่องนี้รูปแบบไหน สำหรับข่อย ข่อยคิดว่านอกจากปู่วี ในอนาคตต่อไปคงจะบ่มีวงไหนค่ายไหนกล้าที่จะรับแล้ว เพราะว่าเมื่อเป็นคนในลักษณะแบบนี้ มันตรงกับลักษณะต้องห้ามไหม นั่นน่ะ มันก็ต้องไปนั่งคิดเอง อาจจะบ่เป็นหยังก็ได้ เดี๋ยวแม่ฮักเขาอาจจะเปิดวงให้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ดูเหมือนว่าเขาบ่ได้แคร์วงขนาดไหนหรอก กะตามสบาย ตามสบาย แล้วก็แล้วไปเนาะพี่น้อง แล้วก็แล้วไป เป็นเรื่องปกติ มาได้ไปได้ ดังได้ดับได้เนาะพี่น้อง